ทุกคนครับ นี่คือ gadget ที่โคตรมีประโยชน์เลยนะ ซึ่งมันเอาไว้เพิ่มพอร์ต ยู เอส บี แล้วที่มันดีมากๆเลยก็คือเขาสามารถย้ายข้อมูลจาก Memory Card ไปที่โทรศัพท์ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องผ่านแอปอะไรเลยครับ และนี่ก็คือฮับจากแบรนด์ ZTEC นะ เอาจริงมันก็คือตัวเพิ่มช่องการใช้งานนั่นเอง หัวการเชื่อมต่อเป็น Type C ดูไปแล้วน่าจะออกแบบมาใช้กับโทรศัพท์เป็นหลักนะ มีช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง สาม พอร์ตนะ ส่วนช่อง Type C เอาไว้ชาร์จขณะใช้งานอยู่ครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และช่อง เอส ดี และ Micro เอส ดี card ครับ เออแล้วเขามีช่องสายแลนด้วยนะครับ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยลองกันนะ แล้วบอกก่อนครับของเขาไม่ได้ก๊องแก๊งนะ เป็นโลหะอย่างดีเลย ถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพเลยนะ อ่ะแล้วส่วนของใครมีช่อง Type C เนี่ยก็สามารถเสียบใช้ได้เลยนะ จะเชื่อมต่อกับเมาส์คีย์บอร์ดก็ทำได้ครับ หรือหากใครต้องการเปลี่ยนอรรถรสในการเล่นเกมในโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดเอาไปเล่นเกมได้เลย แถมข้อดีคือเขาไม่ delay เลยนะ และที่ผมมองว่าดีและมีประโยชน์มากๆเลยก็คือ มันสามารถย้ายข้อมูลจาก Memory Card เข้าโทรศัพท์ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องผ่านแอปอะไรเลยนะ แถมยังอ่านและส่งข้อมูลได้ไวมาก ลองย้ายไฟล์ขนาด สามร้อย เมกไม่ถึง สิบ วิเลยครับ และแน่นอนครับใช้กับ iOS ได้ เสียบแล้วจะขึ้นโฟลเดอร์ เลือกไฟล์แล้วแล้วก็นำเข้าเครื่องได้เลยนะ และที่สำคัญผมลองแล้วไฟล์ไม่เสียหายปลอดภัยครับ เออแล้วเรื่องสายแลนใช้ได้นะ บอกเลยว่าโคตรเจ๋งอ่ะสุดท้ายครับใครเป็นสายทำงานที่ต้องย้ายข้อมูลบ่อยๆเนี่ยผมก็แนะนำให้มีสักตัวมันดีมากนะครับ